ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ตั้งแจ้งข่าวประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับ หลายคนถามมาว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อเฟสใหม่มีอีกไหม เฟสเก่าใช้ไม่หมดเก็บมาสมทบใช้เฟสใหม่ได้ไหมนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าคำถามแรกคือเฟสใหม่มีอีกไหม ตอนนี้รัฐบาลยังไม่ประกาศนะครับ ซึ่งรัฐบาลจะมีการพิจารณาการแจกของขวัญปีใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มกำลังซื้ออีกไหมนะครับ สตางค์จะเกาะติดให้ นี่คือคำถามแรกรอรัฐบาลประกาศนะครับคำถามที่2เฟสเก่าใช้ไม่หมดเก็บสมทบได้ไหมจะบอกคุณผู้ชมว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อไม่ว่าจะอยู่ในบัตรคนจนหรือบัตรประชาชนให้200 บาทต่อคนต่อเดือนสิทธิ์ไม่สมทบนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการสะสมยอดสมมุติว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจาก200คุณใช้ไป100นึงเหลืออีก100นึงเนี่ยเขาก็จะตัดคืนรัฐบาลเลยนะครับไม่มีการสมทบกับเฟสหน้าเพราะฉะนั้นหากเฟสหน้าสมมุติว่าคุณได้200เงินก็จะเข้า200 บาทไม่มีการสมทบกับยอดเก่าที่คุณใช้ไม่หมดนั่นเองนะครับหากผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้เพิ่มกำลังซื้อกลับมาก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับสตางค์จะได้ดูว่ามีหลายคนนะครับที่อยากได้โครงการนี้กลับมาหากในอนาคตรัฐบาลประกาศสตางค์จะได้ส่งข่าวให้คุณได้ถูกนั่นเองนะครับติดตามข่าวการเงินและข่าวสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับข่าวก่อนใครส่งให้ฟรีไม่คิดเงินครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4:30 ถึง 5:30 ครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ